สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ แล้วก็ขอสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ประจำเดือนเมษายน 2564 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ราศีกุมภ์เป็นราศีธาตุลม ดาวที่ให้อิทธิพลประจำราศีกุมภ์ก็คือดาวราหูนะครับ และในเดือนนี้ข่าวดีก็คือท่านมีดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นลาภผลและความสำเร็จ ได้โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและกดุมภะโคจรเข้าสู่ราศีเกิดของท่านเช่นนี้ จึงส่งอิทธิพลให้ท่านเป็นผู้ที่มีความรอบคอบ มีสติสัมปชัญญะ ทำให้เกิดความคิดและสติปัญญาที่ดีนะครับ ท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินหาทอง ก่อร่างสร้างตัวได้ดี และนอกจากนั้นในเดือนนี้ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงได้โคจรโยกย้าย ซึ่งจะส่งผลดีหรือมีเรื่องอะไรให้ท่านควรระวังบ้าง ก็ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 11 เมษายน ท่านมีโอกาสจะได้โชคลาภจากการทำงาน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ไม่มีหน้าร้าน งานขายสินค้าออนไลน์ และงานโซเชียลต่างๆ มีโอกาสจะได้ออเดอร์ใหญ่เข้ามานะครับ ส่งผลให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์ที่จะต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลา เนื่องจากปริมาณงานค่อนข้างมากกว่าคนทำงานก็เป็นได้นะครับ และในวันที่ 14 เมษายน ดาวอังคารจะโคจรสถิตเข้าราศีเมถุนภายใต้ภพปุตตะ การงานของท่านจะมีแนวโน้มในการปรับตัวที่ดีขึ้น ซื้อง่ายขายคล่อง ท่านจะเกิดสติปัญญาและมีแนวคิดดีๆในเรื่องการทำงาน จะมีช่องทางใหม่ๆในอาชีพ ท่านจะมีโอกาสที่ดีได้มองเห็นช่องทางของการต่อสู้แข่งขันและการทำธุรกิจ จะมีความกระตือรือร้นและขยันขันแข็งในการทำงานมากเป็นพิเศษนะครับบางท่านอาจได้ลูกน้องมาช่วยงานเพิ่มหรือคนในทีมของท่านจะมีส่วนสนับสนุนให้การงานของท่านประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับส่วนท่านที่กำลังรองานหรือว่างงานอยู่ก็มีโอกาสจะได้ยินข่าวดีในช่วงนี้เช่นกันด้วยนะครับภาพรวมในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ยังคงมีเกณฑ์ที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งปีเนื่องจากดาวประจำตัวของท่านโคจรสถิตในราศีพฤษภภายใต้ภพพันธุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับการทำงานตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ อาจเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งหรืออาจได้ย้ายออฟฟิศหรือสถานที่ทำงานใหม่ก็เป็นได้นะครับ แต่ท่านมีโอกาสจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการทำงาน หากไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีงานมากกว่า2อย่างขึ้นไปให้ท่านรับผิดชอบก็เป็นไปได้เช่นกันครับในวันที่ 29 เมษายนดาวพุธโคจรสถิตเข้าสู่ราศีพฤษภ และก็เจอดาวราหูเล็งไปที่เรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านจึงควรใช้ความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาหรืออาจจะเกิดการล่าช้าความผิดพลาดในการทำงานก็ได้นะครับ ท่านอาจได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือแก้ไขปัญหาเรื่องการงานให้ลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชา จึงควรวางแผนการทำงานให้ดีด้วยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงินดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภรายได้ความสำเร็จ ได้โคจรอยู่ในราศีกุมภ์มาตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมแล้วนะครับ เมื่อดาวผู้ใหญ่ให้คุณเช่นนี้ ย่อมส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตามีพลังงานดีๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังกายหรือกำลังใจก็จะดีขึ้นพร้อมๆกันนะครับ เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายก็จะคุ้มครองให้โชค ท่านจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การเงินการทองของท่านจะคล่องตัวและจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาดีกว่าเดิมนะครับ ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสจะได้หยิบจับเงินก้อนหรือมีเงินพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ ช่วงหลังวันที่ 14 เมษายนไปแล้ว ท่านจะมีแนวคิดดีๆเรื่องการเงิน จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหาทอง ท่านมีโอกาสที่ดีจะได้มองเห็นช่องทางของการต่อสู้และแข่งขันการทำธุรกิจ จะมีความกระตือรือร้นและขยันขันแข็งในการหาเงินมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ท่านอาจได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนร่วมกันหรือการเสี่ยงโชคต่างๆด้วยนะครับ ส่วนภาพรวมของชีวิตความเป็นอยู่ของท่านในปีนี้ ราหูยังโคจรอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพพันธุ ท่านมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการขยับขยายหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรืออาจจะซื้อรถยนต์ใหม่ ท่านมีแนวโน้มที่จะเกิดหนี้สินระยะยาวเพราะว่าบางท่านก็กำลังจะวางแผนที่จะซื้อรถใหม่หรือซื้อบ้านใหม่ก็เป็นได้เช่นกันครับ ในเรื่องของความรัก ท่านที่ยังโสด จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น จะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มีบุคลิกลักษณะเป็นผู้ใหญ่ และมีความน่าเชื่อถือเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ ท่านอาจจะต้องใช้เวลาศึกษากันสักระยะหนึ่งก่อน ท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ก็จะมีความชื่นมื่นดีนะครับ ท่านจะช่วยกันก่อร่างสร้างฐานะ มีเกณฑ์ว่าคู่ของท่านจะนำโชคลาภมาให้ หรือนำของขวัญของฝากที่ถูกใจมาให้ก็เป็นได้ครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนเมษายน ชาวลัคนาราศีกุมได้ไพ่ Temperance Page of Pentacles และ Page of Cups นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ของท่านในช่วงนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีการเดินทางหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นได้เช่นกัน ท่านอาจจะรู้สึกอยากเดินทางท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยนะครับ หรือท่านกำลังพยายามที่จะรักษาความสมดุลของชีวิตในด้านต่างๆ และพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หากท่านมีแผนที่จะร่วมหุ้นหรือลงทุนทำธุรกิจร่วมกับใครก็ตาม ควรเช็คเรื่องเอกสารสัญญาให้ดี เพราะอาจมีปัญหาตามมาทีหลังได้นะครับ ในเรื่องการเงินการทอง สถานการณ์เรื่องการเงินของท่านจะดีขึ้น ท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อนโต เงินโบนัส หรือเงินค่าคอมมิชชั่นจากการทำงานก็เป็นได้เช่นกันครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ร่ำรวย และประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ